โครงการเชิงปฏิบัติการ การจัดป้ายนิเทศ วิทยากรให้ความรู้ได้แก่ คุณครู Tararat โกมัย หรือคุณครูพี่ออน และคุณครูรุ่งทิวาโปนกแก้ว หรือคุณครูพี่ไอค่ะ การจัดป้ายนิเทศสำหรับครูปฐมวัย ครูปฐมวัยจัดทำป้ายนิเทศขึ้นในแต่ละครั้งด้วยหลากหลายวัตถุประสงค์แตกต่างกันออกไปตามโอกาสทั้งนี้ส่วนใหญ่มักจะจัดขึ้นเพื่อจะให้สอดคล้องกับการเรียนการสอน ซึ่งการจัดป้ายนิเทศลักษณะนี้จะมีทั้งแบบที่ครูจัดทำขึ้นเอง และแบบที่ครูจัดให้เด็กร่วมกันทำ นอกจากนี้ยังมีป้ายนิเทศที่ครูต้องจัดให้ในโอกาสต่างๆ ที่โรงเรียนจัดขึ้น เช่น ป้ายนิเทศสำหรับต้อนรับบุคคลสำคัญ ป้ายนิเทศวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และป้ายนิเทศวันสำคัญทางวิชาการ ป้ายนิเทศหมายถึง สื่ออุปกรณ์ประเภทแผ่นป้ายที่ใช้ในการจัดนำเสนอเรื่องราวต่างๆ ในรูปแบบภาพประกอบการเรียนรู้ ที่ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ตนเอง สะดุดตาผู้ที่ผ่านไปมา สามารถพบเห็นรับทราบข้อมูลได้ง่าย วัตถุประสงค์ในการจัดป้ายนิเทศของครูปฐมวัย 1. เพื่อจัดแสดงผลงานของเด็กปฐมวัยในรูปแบบต่างๆ 2. เพื่อสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนให้ดูตื่นตาน่าเรียนรู้ 3. เพื่อเป็นสื่อประกาศและแจ้งข่าวสารแก่ผู้ปกครอง 4. เพื่อเสนอกิจกรรมสำคัญในชั้นเรียน เช่น เวรประจำวัน สมาชิกของเรา สถิติประจำวัน 5. เพื่อเป็นสื่อด้านวิชาการใช้สำหรับทบทวนบทเรียน เช่น ป้ายนิเทศการนับตัวเลข ป้ายนิเทศพยัญชนะไทยและภาษาอังกฤษ ป้ายนิเทศสีประจำวัน ป้ายนิเทศวันทั้ง 7 และป้ายนิเทศ 1 ปีมี 12 เดือน 6. เพื่อนำเสนอการเรียนรู้ประจำหน่วยของครูให้เด็กได้เรียนรู้ 7. เพื่อเป็นการนำเสนอผลจากการเรียนรู้ร่วมกันของเด็กและครู ประเภทของการจัดป้ายนิเทศในชั้นเรียนประถมวัย 1. ป้ายนิเทศผลงานเด็ก 2. ป้ายนิเทศวันสำคัญต่างๆ 3. ป้ายนิเทศประจำหน่วยการเรียนรู้ 4. ป้ายนิเทศเสริมความรู้ 5. ป้ายนิเทศแจ้งข่าวสาร ตัวอย่างป้ายนิเทศหน่วยการเรียนรู้ ประโยชน์ของป้ายนิเทศด้านการเรียนการสอน 1. เป็นสื่อช่วยครูในการกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน 2. ใช้สำหรับทบทวนเนื้อหาเรื่องที่เรียนมาแล้ว 3. เป็นการสร้างบรรยากาศในห้องเรียนให้เกิดการเรียนรู้ 4. ทำให้ผู้เรียนได้รับความรู้ใหม่จากป้ายนิเทศ 5. ทำให้ผู้เรียนเกิดความภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง 6. ทำให้เกิดการอภิปรายร่วมกันระหว่างผู้เรียนกับผู้เรียน และผู้เรียนกับครู 7. เป็นการกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ 8. ทำให้ผู้เรียนเกิดความรู้สึกมีอารมณ์ร่วม และอยากเข้าร่วมกิจกรรม